ใน Clip นี้ครับเราจะมาพรีวิวนะครับตัว Zhiyun Weebill 2 กันครับ ซึ่งการกลับมาของตัว Weebill 2 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันอัปเกรดจาก Weebill เวอร์ชันแรกเนี่ยแทบเรียกได้ว่าใหม่หมดจดเลยอะรวมไปถึงวัสดุและก็วิธีการจับถือสำหรับการใช้งาน Master Eye ครับจะบอกว่ามันสะดวกมากๆเลยอะเพราะว่าตัว Master Eye เนี่ยสามารถ control ทุกอย่างของ Gimbal ได้เลยครับและเป็นระบบแบบ Wireless ด้วยนะ อย่างเช่นในกรณี Follow Focus แบบนี้ลองดูนะหมุน Follow Focus ปุ๊บ lag น้อยมากแล้วก็ยังสามารถ control gimbal ด้วย joystick ที่อยู่ตรงนี้ได้ เราสามารถที่จะใช้ตัว Master Eye ตัวนี้เนี่ย control นะ gimbal ในรูปแบบของการทำแบบ gyro ด้วย ซึ่งจะบอกว่าในการทำระบบแบบนี้เนี่ยสามารถทำงานได้แบบเป็นไซส์กองที่ขนาดเล็กมากๆ สามารถใช้ filmmaker สองคนทำงานและควบคุมได้แบบ full system แบบนี้นี่ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย เมื่อเปรียบเทียบนะครับระหว่างรุ่น weebill S นะครับกับตัว weebill 2 เนี่ยความแตกต่างของมันสำหรับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดแล้วก็ปุ่มต่างๆ ฟีเจอร์บางฟีเจอร์ที่ตัว weebill 2 เนี่ยให้มาด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากตัว grip กันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งตัว grip ของมันเนี่ยความแตกต่างก็คือการที่เขาย้ายปุ่มต่างๆนะจาก weebill S เนี่ยมา weebill 2 เนี่ยเขาย้ายปุ่มมาอยู่ด้านข้างนะครับที่อยู่ด้านบน ซึ่งจะไม่มีการรบกวนในเรื่องของการจับถือเลย พอพูดถึงตัวรุ่นเก่าเนี่ยทุกครั้งเลยเวลาเราทำงานเนี่ยอุ้งมือเราอะมักจะจับไปโดนปุ่มพวกนี้อยู่เสมอครับทำให้บางครั้งเนี่ยเกิดการผิดพลาดในการเคลื่อน gimbal ได้นะครับหรือว่าฟังก์ชันที่เปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ตั้งใจ ทีนี้พออัปเกรดมาเป็น weebill 2 แล้วเนี่ยปัญหาตรงนั้นหมดไปเลย แล้ว grip ของมันเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบให้จับได้ง่ายขึ้นครับ เป็น grip แบบยาง แล้วก็ตัวปุ่มที่เป็นปุ่มจอยสติ๊กเนี่ยย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่จะลดเรื่องของอุบัติเหตุในการที่เราจะแบบเผลอไปกดโดนนะครับ ปุ่มต่างๆที่ set up ออกมาเนี่ยทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถือว่าตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันกลับมาเหมือนเดิม ก็คือในเรื่องของตัว Focus Wheel ครับ ตัว Focus Wheel เนี่ยตำแหน่ง Focus Wheel ของตัว weebill 2 เนี่ยจะอยู่ด้านหลัง แต่ตัว weebill S เนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวผมรู้สึกผมถนัดกว่าที่จะทำ Follow Focus โดยการที่เราเอามือซ้ายของเราเนี่ยยื่นไปด้านหน้า เพราะว่ามือซ้ายเราเนี่ยถ้า follow focus อยู่ด้านหน้าเนี่ยมือซ้ายของเรายังสามารถประคอง gimbal ได้ด้วยนะครับกลับกันพอมาเป็น weebill 2 แล้วเนี่ยการเอา follow focus ไปอยู่ด้านหลังทำให้มือซ้ายของเราเนี่ยไม่สามารถช่วยประคองตัว gimbal ได้เท่าที่ควรครับ เรามาดูด้านบนกันบ้างครับ ในตัว weebill 2 เนี่ยจะมี built-in monitor มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง built-in monitor เนี้ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่ามันเก็บเนี่ยแนบเข้ากับตัว gimbal ได้แบบ หมดจดเลยนะ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถ flip มันขึ้นมา โดยที่ในระหว่างการทำงานเนี่ยตัวจอเนี่ยไม่มีการไปเกะกะตัว gimbal เลยครับ และที่สำคัญตัวจอตัวนี้มันเป็นแบบ touch screen ด้วย สามารถตั้งเลือกฟังก์ชันต่างๆ หรือปรับแต่งนะครับตัว gimbal ผ่านตัวจอนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าแอปมือถือเพื่อมานั่งดูให้วุ่นวายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเบ็ดเสร็จและจบในตัวได้นะครับ และที่เจ๋งเลยก็คือตัว Weebill ทู เนี่ยมีระบบตัว tracking ด้วย พอเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าความบึกบึนมันเพิ่มขึ้นครับรูปลักษณ์หน้าตาหรือวิธีการเมาส์กล้องอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ว่าตัวมอเตอร์เองหรือว่าก้านของมันเนี่ยหนาขึ้นมากครับ จากเทคโนโลยีใหม่ที่ได้มาเนี่ยย่อมสูญเสียอะไรไปบางอย่างครับ อย่างเช่น จากของเดิมเนี่ยที่เป็น weebill S เนี่ยสามารถใช้งานได้ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงตามสเปคนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าให้พูดตรงๆเลย สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงอาจจะไม่ถึงอาจจะสักประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงครับ ส่วนตัว weebill ทู เนี่ยแบตจะหมดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราให้ตัว Gimbal นะจ่ายไฟให้กับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Transmitter ครับ ซึ่ง payload capacity นะครับของตัว weebill ทู เนี่ยมันรับน้ำหนักได้นะครับ ผมแนะนำนะ อย่าเกิน สามจุดสาม กิโลครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว weebill S แล้วก็ weebill ทู ครับ ในเมื่อเราเปรียบเทียบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาพูดถึง pros and cons กันบ้างครับ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้ว เราพูดถึง pros ก่อน สิ่งที่ผมชอบในตัว weebill ทู ตัวนี้เนี่ย มันก็คือเรื่องของการดีไซน์ใหม่ที่ตอบโจทย์การทำงานมากขึ้น มากกว่าเดิมเรียกได้ว่าเยอะมากๆ แล้ว redesign ใหม่ให้ดูหน้าตาเนี่ยสวยงามนะครับ ผมชอบตัว Quick Release และ Grip นะครับที่ให้มากับตัว weebill ทู มากๆเลย เพราะว่ามันทำงานได้สะดวกมากๆ ในเรื่องของตัวจอมี tracking mode นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่มาแบบโคตรครบเลย ก็คือตัว เอช ดี เอ็ม ไอ transmitter ครับ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ transmitter ตัวนี้สามารถเมาส์ติดเข้าด้านล่างของตัว plate ที่เมาส์ติดตัวกล้องได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะจ่ายไฟผ่านตัว transmitter หรือว่าจะให้ตัว transmitter จ่ายไฟด้วยตัวเองนะครับ สามารถส่งสัญญาณภาพนะเข้าไปที่ตัว master eye แล้วก็สามารถส่งสัญญาณภาพนะครับเข้าไปที่ตัวจอ แอล ซี ดี ที่ built in อยู่ข้างในตัวมันได้เลย หลังจากที่ลองใช้งานแบบสมบุกสมบันเลยนะ แม้กระทั่งการที่เราถ่ายแบบปกตินี่แหละกับการขึ้น one wheel ถ่าย แล้วก็ใช้ความเร็วสูงในการวิ่งตามถ่ายสเก็ตเนี่ยมอเตอร์ทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมาก ๆ ครับ สิ่งที่อยากให้พัฒนาใน gen ต่อไปนะครับ ก็คือผมอยากให้เอาตัว follow focus เนี่ยกลับมาอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม เพราะว่าการที่ follow focus กลับมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถใช้มือซ้ายเนี่ยประคอง grip ได้ แล้วใช้นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัว follow focus ได้ทำให้เราจับได้ firm ยิ่งขึ้น แต่ถ้าในลักษณะของ Weebill ทู ตอนนี้ที่เป็นอยู่ มือซ้ายของเราจะไม่สามารถจับตัว grip ได้มั่นคงนะครับในการที่เราจะถ่ายไปด้วยแล้วก็ทำ follow focus ไปด้วยครับ ไม่รู้ว่าข้อนี้จะเรียกว่า cons ได้หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าณปัจจุบัน gimbal เนี่ยควรจะใช้งานได้เต็มวันแบบที่เปิดค้างไว้เต็มวันแบบจริงๆครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าคุณต้องการจะถ่ายงานอย่างเช่นงานพวก wedding ว่าอีเวนท์ที่ต้องการการถ่ายแบบเปิดแบบต่อเนื่องเนี่ย อันนี้แนะนำให้บริหารนะครับในเรื่องของของการชาร์จเอาไว้ด้วย เตรียมอุปกรณ์ชาร์จติดกระเป๋าเอาไว้ แล้วเวลาใช้งานนะ ถ้าเวลาที่ไม่ได้ใช้ก็ขอให้ปิดเครื่องเอาไว้ครับ และที่สำคัญเช็คดูดีๆนะครับว่าตัว gimbal ของเราเนี่ยจ่ายไฟให้กับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ transmitter หรือเปล่า เพราะว่าถ้าจ่ายไฟอยู่เนี่ยแบตมันจะหมดเร็วมากๆเลย ส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่ผมรู้สึกว่าอยากให้พัฒนาขึ้นก็คือในเรื่องของน้ำหนักของตัวมันครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลย แต่ก็คาดหวังว่าในรุ่นต่อไปของ Zhiyun Weebill เนี่ยจะทำให้น้ำหนักมันเบากลับมาเหมือนเดิมได้ครับ ก็คือไม่ถึงกิโล ซึ่งณตอนนี้เนี่ยน้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเมื่อยและเหนื่อยล้าได้นะครับ ในเวลาที่เราทำงานที่เราต้องถือนานๆ อย่างเช่นงานอีเวนต์หรือว่างานพวก wedding เป็นต้นครับ แต่โดยภาพรวมแล้ว Zhiyun Weebill 2 นะตอบโจทย์และแก้ไขจุดบอดของ weebill S แทบเรียกได้ว่าทุกส่วนเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจ Zhiyun Weebill 2 นะครับต้องการที่จะอัปเกรดนะครับให้เป็นตัว gimbal ที่ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ BIG Camera หรือว่า The Digital STM นะครับนอกเหนือจากการใช้ Master Eye แบบนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้แอปนะครับตัว Zhiyun Play นะสามารถ control ได้เหมือน Master Eye เลย รวมถึงการ control gimbal แบบ gyro ด้วยนะสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ Gimbal System ไซส์เล็กแบบนี้ที่ในรูปแบบของ Full Option สามารถทำงานได้ในรูปแบบ Production เล็กไปจนถึงใหญ่ ชุด Zhiyun Weebill 2 ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณครับ เดี๋ยวเราไปดู footage สวยๆนะครับกับ setup นี้เลยครับ Zhiyun Weebill 2 กับ Sony เอ เซเว่น เอส Mark ทรี แล้วก็เลนส์ G Master สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับ ไปดูกันเลยครับ
What you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. I just shaved. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you tryna lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open, open. That you feel the way I feel and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming. You're so sweet, so tight. I won't bite unless you like. If you got smoke, I got the haze. And if you're hungry, girl, I got fillets. Ooh, baby, don't keep me waiting. There's so much love we could be making. I'm talking kissing, cuddling, rose petals in a bathtub. Girl, let's jump up in it's bubbling. I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you tryna lay in these arms, I'ma leave the door I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open, open. That you feel the way I feel and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming through. La la la, la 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 la. I need you, baby. La la la, la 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 la. Gotta see you, baby. La la la, la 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 la. Girl, I'm tryna give you this. Uh, ooh, I'ma leave the door open, babe. I'ma leave, I'ma leave the door open, girl. Love, that I feel the way I feel, and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming through. La la la, la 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 la. Tell me that you're coming through. Boo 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 boo. Boo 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 boo. La la la, la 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 la. Tell me that you're coming. Girl, I'm here just waiting for you. Come on over, I'll adore you. La la la, la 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 la. Tell me that you're coming. Girl, I'm here just waiting for you.